ขออนุญาตลงไปเวียทานนะพี่ผู้ชายเป็นตรงไหนมา
เป็นแล้วหายแล้วครับ มาเที่ยวเที่ยวที่สองครับเนี่ย
อ๋อเคยมาหาผมแล้วเหรอ
ครับผม
แล้วผมทำพิธีไปดีขึ้นไหม
ก็หายแล้วครับตอนนี้
วันนี้มาเพิ่มพลังนะ
พอดีก็พาน้องพาเพื่อนมาครับ
เออ ให้รวยๆนะ เดี๋ยวอัดพลังให้
ครับผม ครับผม
เออพี่ผู้หญิงเป็นอะไรมา เคยมาหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
เป็นอะไรมา
ปวดคอไหล่หลัง แล้วก็เอวล่าง แล้วก็ตรงเอ่อช่วงข้อพับตรงเนี้ยค่ะ
เออ นั่นแหละไปทำบุญอันเดียวกันเลยก็ได้ อันเดียวกันเลยก็ได้ที่คนเท่าไหร่นะ วัดไหนก็ได้ คนละสักกี่ร้อยนะ
ทำเรื่อยๆ
คนละเท่าไหร่
ทำเรื่อยๆ
สองร้อยสองร้อย
อาจารย์ยังไม่ได้บอก
ทำเรื่อยๆถ้าสองร้อยมันจบ
เรื่อยๆป่าไปทำเรื่อยๆเออคนละสามก็ดีนะป่า
ครับ
เออคนละสามป่า
ครับ
เอามันเต็มแล้วนะป่าลองเดินดูโล่งไหม เดี๋ยวก่อนนะพี่ผู้หญิงอยู่ก่อนนะง่ายๆอัดพลังจิตเต็มแม็กซ์แล้วศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วป๋า
ครับผม อ๋อดีดีร้อยเลยครับ
อ๋อป๋าอย่าลืมมาขอพลังด้วยนะ
ครับผม
อ้าวพี่ผู้หญิงลองเดินดูโล่งไหมหายปวดหายเจ็บหรือยัง
ปวดอยู่
อ้าวเคาะให้หน่อยนะ
เอวแล้วมันปวดอ่ะ
อ่ะลองเดินดูก่อนพี่เผื่อหายเนาะเออโล่งไหม
มันก็ยังปวด
เออเบาขึ้นไหม
นิดนึง
เออมาหันหลังนะเคาะนะ ยื่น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 หันหลังหันหลังหันหลังเคาะนะเคาะนะอ้าวเดินดูลงไหมเดินดู
ได้ค่ะโล่งขึ้นเยอะเลย
กระดูกมันเคลื่อนตั้งสามท่อนข้างหลัง แล้วมันลงมายึดที่ขา อันนี้เป่าให้หมดแล้วศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
ได้เจ็ดแปดสิบเลยค่ะ
โอ้อ้าวมาขอพรนะ
โอ้ อืม
เดี๋ยวมีโอกาส มีโอกาส.